อันนี้เป็นตอที่งอกมาจากตอตัวนี้นะครับ มันจะเวลาตอสมบูรณ์มันจะโผล่ขึ้นมาตามตาเลยครับ ก็ แป๊บเดียวนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณแค่10 วันเองมั้งมันยาวขนาดนี้ มันจะยาวกว่าพวกตอที่ปลูกตามกระถาง แบบไม่ตั้งใจปลูกเนี่ยดูเนี่ยมันยาวมากเลย ยาวและแข็งแรงและสมบูรณ์มากๆสมบูรณ์มากๆเกือบเท่าศอกผู้หญิงเลยครับ เนี่ยเป็นตอชั้นดีเลย ไม่ต้องไปซื้อ ปกติต้องซื้อ40-50 บาทเนี่ยตอไซส์เนี่ย เป็นแผลนิดหน่อยไม่เป็นไร เนี่ย เด็ดมาหลายหน่อแล้ว1 2อันนี้เขาเรียกหน่อเหมือนกัน งอกออกมา เดี๋ยวสักพัก อันไหนที่มันยังไม่เคยออกมันก็อาจจะออกมาเองนะครับ ก็แนะนำเนี่ยยาวกว่าต้นมันอีก ใครที่แบบมีหน่อเพิ่งเกิดนะครับ แบบเนี้ย มีหน่อเพิ่งเกิดเนี่ย ปล่อยมันไปสักพักเดียวมันไม่ทำลายตัวกราฟหรอกครับ มันใช้เวลาแป๊บเดียวเอง แล้วก็ได้ตอมาฟรีๆแล้ว อันนี้คือเดดีมนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกตอหนึ่งที่มันผุดมาจากรากนะครับ อันนี้ผุดมาจากหน่อนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็แข็งแรงพอกันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สูงกว่าต้นแล้ว เมื่อก่อนก็จะดึงออกเดี๋ยวนี้จะปล่อยมาแล้ว นี่คือวิธีทำตอชั้นดีเลยครับ อันนี้คือต้นอะไรมาดูกัน ทีรักนะครับ ทีรักรู้จักป่ะครับ ไม่ทีรักสวยมาก เดี๋ยวต้องกราฟบ้างละ รู้ไหม นี่คือซีเปียครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จบ คลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ